น่าเป็นยังไง
ใครอีกใครอีกกี่คนแล้ว
ป่า องุ่น
กี่คนแล้ว
5 คนเราอีกคนนึง6
เออ
แหย่กันไต
บ่เหี่ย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 
เรากู้กับไงอ่ะ
กูก็จะให้องุ่นมาส่ง
โชคดี
บ่ยากบ่
องุ่น มาส่งเพื่อนอันตรายเดียวไป
เขามากับ เออ เราแหละ บ่ยากบ่ยากฟ้า เองก็ต้องเป็นห่วงใช่ไหม
เราก็ได้
แน่แน่แน่
แน่น
เราลองเอง
เพราะว่าฟ้าล็อกเองไงมันเลยแน่นเพราะว่าใครล็อกตอนแรกอีแดมล็อกไม่แน่น
เขาไม่เป็นไงเออ
ทำไม่เป็นไงไม่รู้
ก็เรา แล้วกล้องเราอยู่ไหนเนี่ย นี่ กับ
อยู่กับเขากับองุ่น
เอ้า เสื้อกับ
ถามหาอะไรบ้างเอาจะถามหาอะไรบ้างเอานี่มือถือ
ไฟอารามแล้วไม่รู้จักผ่อนเลย
โง่ จีเป้าใส่ ไงใส่ของโมยนี่
เอามาโอ๊ยช่วยแล้วว่าอยากเอาแล้ว
นี่เลี้ยวขวาไปกันไงโอ้โห
แม่นว่าแม่นแม่นแม่นบอกเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย จับไหนฟ้า
โอ้โหแดด ขอเป็นยังไม่ได้ว่าอย่าง
เก็บซ้อน ไม่
เราควรนอนลงไปยังไง
ดี
เห็นงานตักก็ได้
ถ้าเรานอนลงไปปุ๊บเงยหน้าขึ้นมาแล้วเราอ้วกยังไง
เอาก็จะได้ห่วงไง
ไม่ฝุ่นเดี๋ยวฝุ่นเข้าหัวไงเขาก็จะหมู่นิตยาเหมือนกันเนี่ย
เออ นั่นแหละมันนอนหมุนขาเขาเนี่ยเอาก้มทำไมนะ
โมฝุ่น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 
คน ยังเป็นห่วงสวย มันยังห่วงสวยมัน
ไม่ใช่เพื่อนเราใช่ไหมข้างหลังอ่ะ
ฝน
เอา
ด่ามันเลย
อันยองเซโย
<laughs>
กูรู้อยู่ว่าเป็นมึงสายฝนกันยากุล เต็มยศเลยทีเดียว
กลัวค่ะกลัว
ฝนนิสัยไม่ดีแกล้งเพื่อน
ฟ้าเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวก็อ้วกจะนั่งจะลุกกัน
ป้ากูยอมรับ
ไอ้เวน มึงอยู่พิมานหอกว้างไม่รู้จักแบ่งปันเพื่อน
กูแบบว่ายอมรับ
ให้กูไปอยู่หองุ่นได้ไงเนี่ยเดี๋ยวกูไปอยู่หอมึงก็ได้กูเกรงใจเพื่อนเพื่อนอยู่ตั้งหลายคน กระเป๋ากูก็อยู่ เอาฝนไม่ได้ยินเราอยู่ตั้งไกล อยู่กับนิตยาก็ได้
ยังไงจะ ไปส่งนัดอยู่
เดี๋ยวไปส่งนัดอยู่หอฝน
โอ้ ยขี่รถเร็วอ่ะ
ไม่เร็วเดี๋ยว
ไม่แรงเรานั่งข้างหลังเฉยๆไม่ถึง60 เลย
20 เออนี่
เอรีระ
มันขับ20นี่ฟ้าเฮ้ย
ปกติเขาเป็นคนขับเขาว่าได้นั่งข้างหลัง
เออมันก็เลยบ่ฮู้โตนะครับเร็วกว่ามัน10เทื่อพุ่นน่ะ
เอ้าอีหลีสิ
ตัวสวิสวานเนี่ย
เข้าอ่ะ
เออ
ปลอดภัยดีเหรอเนี่ย
เขาหวาดเสียวเลย
กู ไปทางนั้นทำไมไม่เลี้ยวขวาเมื่อกี้วะ
จะไปส่งเพื่อนจะไปส่งเพื่อนก่อน
นะ ไปส่งที่งานคอนโดส่งหอยฝน
เอ้าธนาใส่กูใส่รถแล้วทำไงเนี่ยเขาต้องมาเช็ดรถอีกตายแล้วพ่อผงต้องมาด่าลูกแน่ๆเลย
แม่พ่อจะกินเกินไป
ลูกก็เป็นนะ
ไม่อ้วกหรอกไม่มีคนอ้วกหรอก
แป้งต้องดูแลดีๆเลย
มันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว
ฝนเดี๋ยวมันโดนรถกูนะเว้ย
ทำไมแม่ไม่ส่งเอาก่อนวะ
ถึงแม้แล้วกูจะ10 ปีนะเว้ยแต่กูก็ต้องดูแลนะเว้ย
ทำไมแม่ไม่ส่งห้อง ก่อนวะ
ส่งห้ององุ่นมาส่งนัดก่อน
กูอะขับรถเร็วอ่ะ
เออ
หรือเราปวดหัววะ นิตยาเรามึนหัวหรือว่าผู้ขับรถเร็ว
ปลามึนหัว่
ไม่ใช เพราะว่าฟ้ากินไงฟ้าเลยมึนเขากับนิตยาไม่เห็นมึนเลย
อุ้ยขับช้ามากเลยฟ้า
ก็จริงดิ
เออ
หนหวยหนหวย
ตัวเขาหูโยงูตัว
เดี๋ยวเธอหลังเขาเสียเหตุกูครับ60โตมานั่งทั้งหลังแบบบ่เมาอ้าว
เขาต้องขับ80เพราะว่าเขาต้องคิดเล่นขวาตอนนั้นเพราะว่าเขาจะไปคาราโอเกะเป็นบอ
บ่แม่นเขาบ่ได้เว้าถึงมื้อนี้เขาเว้าถึงมื้อปกติทั่วๆไป
เอ้า อุ้ยคนนั่งข้างหลังเขาขับไว้ปกติแล้วเนาะเขามาคนเดียว มืออื่นเขาถึงจะใส่วะ
เขาเลยบ่ได้เบิ่งสิงโตจ้อย
สิงโต
เออมื้อนี้ล่ะ
สิงโตนำโชค
เออ
วันนี้ฉันจะไปทะเลเอาโรงแรม
ไม่ใช่เธอจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน อาจจะเป็นพระจันทร์
วันนี้มีแววว่าจะได้ทำบาปเพื่อนแล้ว
ทำบาปไผ
อาจจะมีอาการ แอบอาเจียนเบาๆ ผู้นี่ ชวัดเฉวียนไปมาจริงๆเลย Stop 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 stop
โอ้ย
area ไหน stop เลย นี่หรือเปล่า
อ้าวฝนทำไมมันไม่เข้ามาวะ
อันนี้หอนัดคนเดียวเหรอหรือว่า
อ้าวนั่นสิ
กูเร่งเครื่องแรงจริงนะนิตยาอย่ามาพูดเถอะ
มัน ไม่แรง พอดีเลยฟ้าขับแค่นี้
ทำไมไม่เห็นเอียงเลยเขานั่งตัวตรงหมดเลย
จริงเราก็รู้สึกเหมือนปอเลย
อะไร อะไรวะ
ไม่เป็นไร something
เออไม่มีอะไรไงฟ้าคิดไปเอง
ปอเลิกถ่ายเหอะอายเขา
เอ้าจ้า
เรารู้แหละ ปอจะเอาไว้
แบล็กเมย์
something
แล้วก็เผื่อจะให้ฟ้าดูไงว่ารั่วแค่ไหน
ฝน ดูแลเพื่อนเลยพวกใส่รถเราก็เนี่ยไปดูก่อน
ไม่ต้องดูหรอก
ไม่ต้องเดี๋ยวหยุดให้รถจอดนิ่งๆก่อน
มันนิ่งแล้วอย่ามา
<laughs> นั่นเห็นไหมตกส้นละสิ
เจ็บ เจ็บเจ็บตีนเลย
โอ๊ยตาย